สามผู้หญิงตอแหลไม่ควรเอามาทำเมียเด็ดขาด มีแต่ไอ้พวกโง่เท่านั้นที่เอามาทำเมีย พวกฉลาดน้อย EQ ต่ำ ผู้หญิงประเภทแรกคือผู้หญิงที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้ แต่ต้องการคนมาดามใจ โง่ดอกแรกเลยนะ ไอ้ผู้หญิงพวกนี้แทนที่มันจะแก้ปัญหาด้วยตัวเอง เข้าใจใช่ปะแต่มันเอาใครก็ได้ใครก็ได้ตอนนี้มาดามใจมัน เพราะมันไม่สามารถมีความสุขด้วยตัวเองได้ ถ้ามึงได้มันมาทำเมียนะเหี้ยมันไม่ต่างจากภาระเพราะไอ้ผู้หญิงคนนี้ไม่สามารถอยู่คนเดียวได้เลย แล้วมึงก็จะต้องพิสูจน์ตัวเองเพื่อไอ้ผู้หญิงเหี้ยๆนี้เนี่ยนะ คือไอ้ผู้หญิงพวกนี้เห็นแก่ตัวจนถึงขั้นว่า มันไม่สนใจว่ามันไปทำร้ายใคร มันเอาตัวมันมีความสุขพอ มึงว่าผู้หญิงประเภทเนี้ยควรเอามาทำแม่ของลูกเหรอ โอ้โง่มาก ผู้หญิงประเภทที่สองผู้หญิงที่มีปมปัญหาเรื่องเงินเนอะปะเดี๋ยวแม่ป่วยบ้างเลยแฟนจนนู่นนี่นั่น โอ้คือ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าไอ้ผู้หญิงคนนี้จนหรือรวย แต่มันเกี่ยวกับที่ว่าไอ้ทัศนคติของผู้หญิงคนนี้ต่อเงินอ่ะมันมียังไงทำไมมึงถึงใช้จ่ายเกินตัวทำไมมึงถึงไม่เคยยับยั้งกิเลสของมึงได้เลยทำไมมึงโตเป็นควายป่านนี้แล้วมึงไม่เคยคิดที่จะวางแผนการเงิน หรือแก้ปัญหาทางการเงินของมึงให้ชัดเจน เอาแต่นั่งแบบเออฉันน่าสงสารจังเลยอ่ะแล้วก็ให้เอาเงินให้มึงเอาเงินไปโปะ ยืมเงินมึง เพราะว่าเดือนนี้ใช้จ่ายไม่พอ มึงเองอ่ะจะเอาแต่เสียเงิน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 จนมึงกระเป๋าแห้งแล้วแม่งก็ไปหาเหยื่อรายใหม่ ผู้หญิงที่เขารักมึงจริงเขาจะ save เงินในกระเป๋าตังค์มึงมากที่สุดเขาจะเกรงใจมึงมากเลยเวลามึงเลี้ยงข้าวมึงหาผู้หญิงไอ้พวกประเภทเนี้ยคือแทนที่มึงหาเมียทั้งทีอ่ะมึงอย่าหาเมียที่แบบสวยใสแต่ไร้สมองได้ปะผู้หญิงประเภทสุดท้าย ขอโทษไม่เป็นผิดไม่เป็น กูเห็นแม่งมันมีช่องหนึ่งใน TikTok ใช่ปะที่มัน feel ประมาณว่าคือกูยังไงกูก็ไม่ผิดแล้วก็นั่งด่าผู้ชายด้วยนั่น คือมึงอย่าเอามาทำเมียเลยเหี้ยอีโก้สูงจัดไอคนที่อีโก้สูงจัดไม่มีอะไรสูงเท่าอีโก้มึงแล้วว่ามึงควรอยู่คนเดียวมึงควรไม่ต้องมีผัวค่ะ พูดเล่นติดตลกอ่ะว่าฉันถูกฉันถูกอะพูดได้แต่ท้ายที่สุดแล้วความสัมพันธ์ถ้ามันจะยั่งยืนอะไอ้ผู้หญิงคนนั้นถ้าผิดก็ต้องขอโทษเข้าใจใช่ปะก็ต้องน่ารักเนอะปะไม่ใช่แบบกูถูกเสมอกู princess treatment แต่แม่งหน้าเหมือนปวกการงานก็ดูแม่งไม่มีเหี้ยอะไรดีเลย